เดี๋ยวเราจะไปลองทดลองขับคันนี้กันดูนะฮะว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะฮะแต่ว่าก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะว่ากล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันแรงมากแน่ๆโอเคงั้นไปกันเลยแล้วกันรถขวัญใจวัยรุ่นแต่งเพิ่มบอกได้เลยว่าโคตรเท่ตัวนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็แต่งมาแบบพอสมควรเลยซึ่งการดีไซน์แล้วก็ออปชันของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โห ออกตัวก็หลังติดเบาะแล้วนะฮะ รถขวัญใจวัยรุ่นแต่งเพิ่มบอกได้เลยว่าโคตรเท่ สวัสดีครับอยู่กับผมอามึงรถบ้านพลอยขวัญกันอีกแล้วนะฮะและวันนี้เนี่ยผมอยู่กับ All New Honda Jazz หนึ่งจุด ห้า S i-VTEC ตัวนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็แต่งมาแบบพอสมควรเลยซึ่งการดีไซน์แล้วก็ออปชันของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนจะไปดูผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมก่อนนะฮะโอเคงั้นเราไปดูการดีไซน์ก่อนแล้วกันมาเอาละฮะเรามาเริ่มดูจากข้างหน้าก่อนแล้วกันนะที่ไฟหน้าเนี่ยเขาให้มาเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะฮะมีการดีไซน์ เป็นตัวไฟเนี่ยจนถึงด้านข้างเลยนะ แล้วก็ตัดเข้ามาก็จะเป็นกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะฮะมีลายรังผึ้งมาให้ด้วยแล้วกับสัญลักษณ์ Honda เป็นโครเมียมเช่นกันพร้อมกับชื่อรุ่น อาร์ เอส นะฮะ ไล่ลงไปก็จะเป็นกันชนกันชนด้านล่างนี้ก็ยังมี รังผึ้งมาให้อยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่มีมาให้สองข้างนะ และที่ด้านข้างนะฮะเรามาเริ่มจากล้อก่อนตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นล้อแต่งมาใหม่นะฮะเป็นล้อแม็ก ขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะฮะก็มีความสปอร์ตมากขึ้นนะถัดเข้ามาข้างบนก็จะเป็นไฟเลี้ยวตัวนี้เนี่ยเป็นไฟเลี้ยวแบบแปรอยู่ด้านข้างนะ แล้วก็จะเป็นกระจกตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะฮะปรับไฟฟ้าไม่มีไฟเลี้ยวมาให้เพราะไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ไปแล้วนะ ไล่เข้ามาก็จะเป็นมือจับพร้อมที่ไขกุญแจเป็นสีเดียวกับตัวถังเลยนะฮะ เหมือนกันสีเดียวกันฮะหน้าหลัง และที่ด้านหลังนะฮะไฟท้ายตัวนี้เนี่ยดีไซน์มาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะแล้วก็จะเป็นขอบโครเมียมพร้อมกับสัญลักษณ์ตัว X Honda นะฮะฝั่งนู้นนี่ก็จะเป็นที่เขาแต่งมาเพิ่มก็จะเป็นคำว่า Fit ซึ่งก็คือ Honda Jazz นั่นเองแต่ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่า Honda Fit นะฮะ และถัดลงมาก็จะเป็นกันชนด้านล่าง เดินขอบสีดำนะฮะมีความสวยงามแล้วก็พร้อมกับไฟสีทับทิมอีกสองข้างนะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เสาอากาศข้างบน โอเคเราลองเปิดดูด้านหลังกัน เมื่อเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเขาก็ยังแต่งมาเพิ่มอีกนะฮะ เป็นบาร์แต่งข้างหลัง ลายไทเทเนียมนะแล้วก็เป็นพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็มีขนาด พอสมควรเปิดมาชั้นแรกก็จะเป็นพวก อะไหล่เครื่องมือช่างนะ ส่วนพวกยางสำรองเนี่ยก็จะอยู่ชั้นต่อไป ตัวนี้ก็ให้ยางสำรองมาด้วยนะฮะ สภาพก็จะใหม่ๆเลย ตัวถังก็เหมือนเดิมฮะรอยมาร์กจากโรงงานก็ยังอยู่สภาพก็ดีมาก โอเค เก็บนะตรงนี้นะ แล้วเขาก็ยังให้ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารมาด้วยนะ ฝั่งนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูการดีไซน์ภายในกันดีกว่า ไป แล้วตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้กันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูดีไซน์ภายในกันแล้วกัน เริ่มจาก แผงด้านข้างประตูนะฮะ ตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นแผงด้านข้างแบบ สีดำนะ ซึ่งภายในคันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ มีการควบคุมกระจกมองข้างไฟฟ้าอยู่ที่ฝั่งนี้พร้อมกับกระจกไฟฟ้าเลยนะ มีการเล่นขอบที่ แผงด้านข้างประตูเนี่ยด้วยขอบโครเมียมนะ เป็นสีเดียวกับมือจับประตูในการเปิดประตูเลยนะ พอไล่เข้ามาข้างในนะฮะ ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ อยู่ฝั่งขวามือแบบนี้นะ แล้วก็เรื่องของช่องระบบปรับอากาศเนี่ยจะดึงขอบโครเมียมมาทั้งคันเลยนะฮะ แล้วก็ไล่เข้ามาก็จะเป็นหน้าปัด ตัวนี้เนี่ยหน้าปัดก็จะเป็นแบบ วงกลมสามวงนะ วงตรงกลางเนี่ยจะเป็นขอบโครเมียมมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็นแบบเข็มแบบดิจิตอลนะ ตัวนี้ มีความสวยงามนะ เป็นหน้าปัดแบบเรืองแสงด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปตรงกลางก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะ เอ ยู เอ็กซ์ จะอยู่ตรงนี้ ส่วน ยู เอส บี เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ยังมี แหล่งจ่ายไฟเป็น power outlet ขนาด สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยอยู่ตรงนี้เลยนะ ในการควบคุมระบบปรับอากาศคันนี้เนี่ยเป็นแบบแมนนวลนะฮะ ก็จะหมุนปรับตรงนี้เลยนะ โอเค ถัดมาก็จะเป็น ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้พร้อมกับที่วางแก้วน้ำตรงนี้อีกสองตำแหน่งนะฮะ แล้วก็จะเป็นคันเกียร์ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบฐานเกียร์แบบตรงธรรมดานะฮะ ไล่เข้ามาก็จะเป็นเบรกมือ แล้วที่ช่องเก็บของตรงกลางนะฮะ ก็จะเป็นแบบสองชั้นนะ เปิดขึ้นมาก็จะมีช่องเก็บของตื้นๆอีกชั้นหนึ่งก่อนนะ แล้วก็เปิดเข้าไปก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งที่ลึกขึ้นนะฮะ เป็นการดีไซน์แบบแนว slope นะ ใช้ในการหยิบของเนี่ยก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของช่องเก็บเอกสารต่างๆ ก็จะมีตามปกติเลยนะ ฝั่งนู้นนะฮะ ที่บังแดดเนี่ยก็จะให้กระจกแต่งหน้ามาแต่ว่าให้มาข้างเดียวนะ ก็จะเป็น ข้างคนขับนะฮะ ไม่มีไฟมาให้นะตัวนี้ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่เห็นได้ชัดก็จะเป็น เกจวัดค่าต่างๆ เครื่องยนต์ต่างๆของคันนี้นะ ที่เขาแต่งมาแบบเยอะเลย ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นการวัดพวกแรงดันน้ำมันนะฮะ ค่าหม้อน้ำ ค่าน้ำมันเครื่องต่างๆนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถมองได้เลย ในการปรับตั้งค่าเนี่ย รีโมทของเขาก็จะแปะไว้ที่ข้างพวงมาลัยเลยนะฮะ นะฮะ มีให้เลือกอยู่หลายระดับนะตัวนี้ อืม ก็ประมาณนี้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเบาะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ เดินด้วยขอบด้ายสีแดงนะ ก็มีความแบบสปอร์ตแบบมากๆเลยนะฮะ โอเค การดีไซน์ภายในด้านหน้าเนี่ยก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งแถวที่สองกันครับ ไป แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่นั่งแถวที่สองกันแล้วนะฮะ มาดูจากแผงด้านข้างก่อนแล้วกันนะฮะ แผงด้านข้างก็ยังเป็นดีไซน์เดียวกับประตูด้านหน้าเหมือนเดิมนะ มีขอบโครเมียมมาให้แบบชัดเจน เดินเป็นเข็บแดงนะฮะ ก็มีความสปอร์ตมากๆเลยนะ เข้าไปข้างในก็จะเป็นที่ใส่เอกสารหรือว่าที่เก็บของจากเบาะด้านหน้าเนี่ยก็มีมาให้สองฝั่งเลย มีการหุ้มฟองน้ำด้วยนะฮะ แล้วไล่เข้าไปตรงกลาง อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขามีการแต่งเพิ่มมาด้วยนะ ก็คือช่องเก็บของตรงกลางที่เราได้ดูไปเมื่อกี้เนี่ย ข้างหลังเนี่ยก็จะมี ช่องเก็บของเพิ่มมาอีกตรงนี้นะฮะ เดินขอบโครเมียมด้วย มีความสวยงามนะ เป็นที่วางแก้วนะตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นที่ใส่แบบเศษขยะเล็กน้อยๆนะ สามารถเอาออกไปเททิ้งได้นะฮะ ตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกแล้วก็สวยงามให้เราไปในตัวเลย รวมไปถึงมีช่อง ยู เอส บี มาให้อีกถึงสี่ช่องเลยนะฮะ ก็ตอบโจทย์เลยนะ ผู้ใช้งานด้านหลังเนี่ยก็คือไม่ต้องแย่งกันเลยนะฮะ ตรงนี้ โอเค ถัดเข้ามาก็จะเป็นไฟตัวนี้ก็เป็นไฟแต่งมาอีกนะฮะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้มีความสวยงามแล้วก็สปอร์ตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ มือจับก็จะให้มาสามตำแหน่ง ไม่รวมฝั่งผู้ขับขี่นะฮะ ลงมาข้างล่างก็จะเป็นเบาะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกับด้านหน้าเลย แต่ว่า เดินตะเข็บแดงเนี่ยก็จะน้อยกว่าด้านหน้านิดนึงนะฮะ อืม และในส่วนของเรื่อง legroom เนี่ยแบบว่าเหลือเยอะมากๆเลยนะฮะ ชัดเจนเลยว่า ภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้เนี่ยให้พื้นที่มาแบบว่าเยอะมาก headroom นี้ก็ยังเหลือนะ ไม่มีปัญหาเลยสำหรับผู้โดยสารแถวหลังนะครับ ซึ่งการดีไซน์ในแถวที่สองเนี่ยก็มีประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อแล้วกัน ไป เดี๋ยวเราจะไปลองทดลองขับคันนี้กันดูนะฮะว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะฮะ แต่ว่าก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะว่ากล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันแรงมากแน่ๆ โอเค งั้นไปกันเลยแล้วกัน โอ้โห ออกตัวก็หลังติดเบาะแล้วนะฮะ คันนี้ น่าจะแต่งดีเลย์ไฟเลี้ยวมาด้วยนะ ฟังจากเสียง โอเค ตบไปแล้ว ก็ถือได้ว่ารอบเครื่องยนต์ในช่วงต้นๆนี้ก็ตอบสนองได้ดีนะฮะ รวมไปถึงเกจวัดต่างๆเนี่ยก็ทำงานได้นะ การใช้ความเร็วสูงเนี่ยก็ทำได้เร็วนะคันนี้ไม่ไม่ได้อืดหรือว่าอะไรเลยนะ พวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักก็กำลังดี ไม่ถึงกับเบาไม่ถึงกับหนัก ขับมือเดียวเนี่ยก็ยังไหวอยู่นะฮะ ช่วงล่างนี้ก็มีการตอบสนองนะ มันก็ยังไม่ถึงกับว่า จะนิ่มไปเลยนะ แต่ว่ามันก็มี มีความรู้สึกที่แบบชัดเจน การที่เราทดลองขับนะฮะ ผมก็จะสรุปได้ว่าคันนี้เนี่ย ในเรื่องของความแรงเนี่ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะ ส่วนในเรื่องของการตอบสนองของช่วงล่างเนี่ยก็เป็นแบบปกติของ Honda Jazz เลยนะ พวงมาลัยนี่ก็ใช้งานได้ง่ายฮะ ทัศนวิสัยก็ กว้างดีนะครับ แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงก็คือการเก็บเสียงจากภายนอกห้องโดยสารเนี่ยผมมองว่ามันยังเก็บได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะเสียงเครื่องยนต์เนี่ยเราจะได้ยินเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยแบบชัดเจนมากๆเลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกฮะมันเป็นรถแต่งซิ่ง มันก็ต้องมีเสียงเข้ามาเป็นเรื่องปกติ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อแล้วกันฮะ ไป ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าทั้งสมรรถนะแล้วก็การดีไซน์ของคันนี้เนี่ยคุ้มค่าตอบโจทย์ทุกท่านอย่างแน่นอนนะ และที่สำคัญเนี่ยคันนี้เนี่ยแต่งมาแบบเยอะพอสมควรเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบมาจับจองกันนะฮะ ส่วนราคาถ้าอยากจะรู้ว่าเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถเลื่อนลงไปดูได้ที่ช่อง description ข้างล่างเลยนะฮะ กดไปดูได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ขอรีวิวเจ้าคันนี้เนี่ยประมาณนี้แล้วกัน ส่วนครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากอีก ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานรถบ้านพลอยขวัญด้วยนะฮะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย